ใบแจ้งปัญหา แบบฟอร์มใบแจ้งปัญหา จะใช้ในกรณีเมื่อสินค้าที่ทางบริษัทผลิต และได้ทำการจัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเกิดปัญหา พนักงานขายจะเป็นผู้ได้รับแจ้งปัญหาจากทางลูกค้า และต้องดำเนินการเขียนใบแจ้งปัญหา โดยใช้แบบฟอร์ม FMSL 008 เพื่อกรอกข้อมูลของปัญหาตามที่ได้รับแจ้งจากทางลูกค้า เพื่อดำเนินการแจ้งทางฝ่ายผลิต เพื่อหาแนวทางการแก้ไขและป้องกัน การกรอกรายละเอียดในใบแจ้งปัญหา 1. กรอกข้อมูล วัน เดือน ปี ที่ออกเอกสาร ชื่อลูกค้า สาขา เลขออเดอร์ของรายการสินค้านั้นๆ ชื่อผู้รับผิดชอบ และระบุประเภทสินค้า 2. กรอกข้อมูลรายละเอียดปัญหาที่ได้รับแจ้งจากทางลูกค้า พร้อมแนบภาพประกอบ 3. ระบุวันที่ดำเนินการแก้ไข ชื่อผู้ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ และสถานที่ดำเนินการแก้ไข 4. ลงชื่อผู้แจ้งซ่อม วันที่แจ้งซ่อม และนำส่งผู้จัดการฝ่ายขายเพื่อทำการอนุมัติ หลังจากเอกสารใบแจ้งปัญหาได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ธุรการขายจะทำการลงข้อมูลในระบบ และออกเลขเอกสาร เพื่อนำส่งเอกสารให้กับทางฝ่ายผลิต เพื่อดำเนินการจัดส่งทีมช่างเข้าแก้ไขงาน ตามกำหนดการที่ได้ระบุไว้ในใบแจ้งปัญหา